สบายดีซีทรู สบายดี
กลับเข้าสู่รายการสบายดีซีทรูกันต่อนะคะ วันนี้เนี่ยอลิซก็อยากจะบอกเลยว่ามีคำถามคำถามหนึ่งเนี่ยน่ารักมาก ๆ เลยนะคะเขาถามว่าอยากหมา ตัวแรก จะเลี้ยงพันธุ์อะไรดีอะไรอย่างนี้นะคะอลิซก็เลยมานั่งนึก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 ว่าเออหมาพันธุ์ไหนเนี่ยน่าถึงจะเหมาะกับการที่จะเป็นหมาตัวแรกของเรานะคะอลิซแนะนำดีกว่าอยากให้เป็นหมาพุดเดิ้ลละกันเพราะว่าหมาพุดเดิ้ลเนี่ยอย่างแรกเลยนะคะ เป็นหมาที่ไซส์กำลังพอดีนะไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากจะฟัดได้ก็ไม่ต้องกลัวเขาจะเจ็บอะไรอย่างนี้นะคะ ที่สำคัญแล้วเนี่ยข้อมูลสำคัญของเขาเนี่ยเป็นสัตว์พันธุ์ที่คนนิยมเลี้ยงมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะ ที่สำคัญแล้วเนี่ยเขายังนิสัยน่ารักขี้เล่นขี้ประจบฉลาด หลายคนคงไม่รู้ใช่ไหมว่าหมาพุดเดิ้ลเนี่ยนะคะเขามี IQ สูงมากๆนะคะ สูงจนถูกจัดอันดับให้ได้ว่าเป็นอันดับที่ 2 ของโลกเลยนะคะรองจากหมาพันธุ์คอลลี่นั่นเองที่เลี้ยงแกะนะคะ ก็ยังไงแล้วเนี่ยก็อยากจะแนะนำน้องหมาพุดเดิ้ลเพราะว่าน่ารักขี้ประจบเอาใจเก่งมากๆเลยนะคะ ยังไงก็อยากจะให้ลองเลี้ยงกันดูแล้วกันนะถ้าเกิดว่าใครที่กำลังสนใจอยากจะเลี้ยงน้องหมาอยู่นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมกันต่อเบรกหน้าดีกว่านะคะเพราะว่าอลิซเนี่ยรับความสวยความงามมาฝากต่อด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไปฟังไปชม MV สวยๆจากอาร์สยามกันแล้วกันค่ะ
ดีซีทรู
กลับเข้ามาสู่รายการสบายดีซีทรูกันต่อนะคะท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่ช่วงที่ 3 ของรายการแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าอลิซเนี่ยมีเคล็ดลับความสวยความงามมาฝากกันอีกแล้วนะคะ พูดถึงน้องหมาใช่ไหมน้องหมาก็เป็นสัตว์เลี้ยงใช่ไหมแต่ว่าอลิซจะพูดถึงหมีแพนด้าบ้าง หมีแพนด้าคืออะไรหมีแพนด้าคือหมีแพนด้าที่คนชอบไม่นอนกัน แล้วก็จะตาค้ำใช่ไหม พักผ่อนน้อยตาค้ำเครียดมากก็ตาค้ำเป็นแพนด้าอลิซก็เลยมีวิธีบอกลาตาแพนด้ามาฝากกันนะคะนี่ฟังกันชัดเลยนะ อย่างแรกเลยนะ หยุดเลยการขยี้ตาไม่เอาเลยนะคะ เพราะว่าการขยี้ตาเนี่ยทำให้เส้นเลือดฝอยใต้ตาฟกช้ำก็เลยดำอย่างนี้มันช้ำมันขยี้บ่อยนะหยุดการขยี้ตาเดี๋ยวนี้นะคะ อย่างที่สองคืองดบุหรี่เลยค่ะกาแฟทานได้แต่ว่าลดปริมาณนะคะคาเฟอีนนั่นเองนะคะ ไม่ควรตาแพนด้าชัวร์ๆนะคะ ที่สำคัญแล้วนะคะ ครีมบำรุงนะคะสำหรับสาวๆหรือว่า
สวยนิดนึง
หนุ่มๆก็ได้ที่มีตาแพนด้าหรือว่าอยากจะไม่อยากให้มีริ้วรอยขึ้นมาก่อนวัยอันควรนะคะ เลยครีมบำรุงเยอะๆรอบดวงตานะคะ ทาไปแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทาให้ถูกวิธี อย่าให้ครีมอะใกล้ดวงตามากเกินไปเพราะว่ามันจะแสบตานะคะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยก็ได้เคล็ดลับความสวยความงามมาฝากกันแล้วเนาะต่อไปนะคะ จะมีอะไรติดตามชมได้ไปในเบรกหน้านะคะตอนนี้ไปชม MV สวยๆกันแล้วกันค่ะ
ดี ซีทรู
กลับเข้ามาสู่รายการสบายดีซีทรูกันต่อนะคะท่านผู้ชมตอนนี้มาอยู่ช่วงที่ 4 ของรายการแล้วนะคะ จะบอกว่าคำถามสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ เป็นคำถามที่อยากจะตอบมากๆ เพราะว่าจะตอบเอาใจคนกรุงเทพเลยดีกว่านะคะ หลายคนเนี่ยก็ถามกันมาว่า เฮ้ย อยากไปช้อปปิ้งที่ตลาดนัดรถไฟที่จตุจักรแต่ว่าเฮ้ยของมันเก๋อะแต่ว่าเฮ้ยมันไม่อยู่แล้วมันไปไหนมันไปไหนแล้วเธอ จะบอกว่าไม่ต้องเครียดนะคะใจเย็นๆล่มๆไว้ก่อนนะจ๊ะเขาไม่ได้อยู่กันแค่ตรงนี้แล้วนะคะ ตอนนี้ตลาดนัดรถไฟย้ายแล้วค่ะ ย้ายไปอยู่ที่หลังซีคอนสแควร์ตรงศรีนครินทร์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะไปช้อปปิ้งดูเสื้อผ้ามือสองของเก๋ๆวินเทจอะไรอย่างเงี้ยที่หาได้จากที่ตลาดนัดรถไฟจตุจักรที่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ อยากได้แต่ว่าหาซื้อเท่าไหร่ไม่เจอไปเลยค่ะไปเลยตลาดนัดรถไฟนะคะ ที่ศรีนครินทร์อยู่หลังซีคอนสแควร์นะคะ รับรองว่าได้ของถูกใจ1,000,000%แน่นอนนะคะ ยังไงแล้วเนี่ยตอนนี้ไปชมมิวสิกวิดีโอสวยๆจากอาร์สยามกันดีกว่าค่ะ
ดีซีทรู
กลับเข้าสู่รายการสบายดีซีทรูกันอีกครั้งนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วมาน่าเศร้าชญาดาไม่อยากจากไปเลยนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกกันไปเลยนะคะ จะบอกว่าอลิซเนี่ยทุกครั้งเลยนะคะ ที่ได้อ่านคำถามที่ได้ตอบคำตอบกับว่าท่านผู้ชมที่ส่งเข้ามากันนะคะ ยังไงแล้วเนี่ยอยากจะบอกเลยว่ามีอะไรคำถามอะไรอยากดูเรื่องอะไรหรือว่าอยากคุยอะไรนะคะ ส่งเข้ามาได้เลยค่ะที่อีเมลสบายดี-tv@hotmail.com นะคะ ขึ้นอยู่ข้างล่างแล้วส่งกันมาเยอะๆนะคะอลิซทนไม่ไหวแล้วอยากตอบมากๆเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาแล้วจริงๆนะคะ ก็อยากจะฝากทุกคนนะติดตามพวกเรากันต่อไปละกันนะคะ กับรายการสบายดีซีทรูนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่ 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะ กับพวกเรา 7 สาวสุดเซ็กซี่ 7 วัน 7 สไตล์ 7 อารมณ์นะคะท่านผู้ชมจะไม่เบื่อแน่นอนนะคะ แต่ว่าวันนี้หมดหน้าที่ของอลิซแล้ว